สวัสดีพี่ทิพย์ฮะ สวัสดีพี่โอเอ สวัสดีพี่อาร์ตฮะ สวัสดีครับ นี่ใคร ทำไมอ่ะ
ความรักเธอหมดลง
สวัสดี น้องมิก
วัน
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีฮิปโปทุกคนนะฮะ สวัสดี Hey Ronalyn right Ronalyn Dionisio สวัสดีครับ อันยอง เจี๊ยบสวัสดีจ้า สวัสดี 21 คนนะครับ เข้ามาทักทายกันก่อนนะ ก่อนไปไหนแวะมาทักทายกันก่อนนะครับ ขอบคุณซีออมฮะ พี่จ๋าของน้องกระชาสวัสดีครับ ไอ้ยา คุณแอมสวัสดีฮะ เอลลี่ ไฮยาพี่คชา คุณรันสวัสดีครับ เช็คชื่อแล้วไปนอนได้ บ้าบอยเพิ่งไปนอนสิ แต่พรุ่งนี้ต้องทำงานใช่ไหมนะ ฝันดี วันนี้ตีอะไรดี บ้าบอ ตีอะไรดีล่ะ สวัสดี 34 คนนะครับ สวัสดีครับ เช้าได้นะพรุ่งนี้หยุด มุกมี สวัสดีทุกคนนะฮะเข้ามาทักทายกันก่อนนะก่อนจะไปทำอะไรหรือก่อนจะไปไหนหรือก่อนจะเลื่อนหนีกันทักทายกันก่อน รอดีเจเปิดเพลงนี่ก็เปิดอยู่นะ สวัสดีครับพี่คชา Little Pixie สวัสดีครับ เฮโยดินสอสวัสดี พี่คชาเสียงเป็นหวัดไหมคุณโจโคโบะสวัสดีครับไม่ได้เป็นครับปกติครับ คุณหวานขอบคุณฮะ ไฮ อ่านว่ายังไงอะ ลูกโนบิตะ บีมาถล่มดอกไม้อีกแล้ว คุณซันบี ผมจริงฝากกดหัวใจก็บอกนะขอกดหัวใจให้ดีครับ
With you, the one I love beside me. On a summer
เปาเปอร์บอกว่าลองเกงนะได้เลย
I want to hear the breeze play a soothing melody, blended with the sweet things you said, and love will sing along beside me.
คือรำคาญผมตรงหน้าไหมไม่นะพี่เจี๊ยบปกติมาก
There's a lane I'm hoping you can find, where the way is lined with flowers. With a view we'll never want to leave. We can make believe that it's ours.
สบายดีไหมท่านเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกนะดินสอสวัสดีดินสอ คิดถึงวงโคตรหล่อมากเลยค่ะว้าวแสดงว่าตามมานานนะ มุสาวาทาไว้
Beside me, every summer holiday.
สวัสดี42คนตามตั้งแต่ประถมเลยค่ะว้าวถ้าตามตั้งแต่ประถมงั้นตอนนี้ เรียกว่าเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วนะหรือว่าเรียนจบแล้วนะ นึกว่านักร้อง <laughs> ญี่ปุ่นวงแอปเปิลเขียวไม่ใช่ครับ สวัสดีนะฮะคุณพิงค์ฮะผมคชาเองครับ ตอนนี้จะขึ้นปี 4ว้าว สู้ๆนะ สวัสดี63คนนะครับ คุณพิงค์สวัสดีอีกรอบนะโอ้คชาเป็น AF เหรอฮะใช่ครับเป็นเมื่อ กี่ปีที่แล้วนะ ไอ้เต้าแว่น <laughs> ขอบคุณคุณรันนะฮะขอบคุณนะครับ13 ปีที่แล้วเหรอ ว้าว เอาจริงๆวันนี้ไม่ได้อยากใส่แว่นนะครับแต่คอนแทคเลนส์ผมหมดครับแล้วผม ด้วยความขี้เกียจของผมผมก็ลืมสั่งเพิ่มไงพอลืมสั่งเพิ่มก็เลยไม่มีตอนนี้ก็เลยต้องใส่แว่นครับ คุณเป่าเป้ยบอกว่าไปตามตั้งแต่โสดจนตอนนี้ลูกเข้าป.1 ยินดีด้วยนะ27นี้เจอกันเจอกันนะครับ27นี้เจอกันนะ ซีออมบอกใส่แว่นกันนะขอบคุณครับดินสอบอกแว่นทรงนี้นะขอบคุณครับ ขอบคุณนะ คุณเป็นเพลงขอบคุณครับ คุณอะไรเนี่ยสกรานมีบอกว่าอยากฟังพี่ร้องเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นเพลงแรกตอนออกจากบ้าน เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้น ยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็นโอเค ภาพในความทรงจำคือคุณกระชาตัวผอมมากๆเวลาเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนครับ ขวินจะนะหนิ่งนิ่งนิ่ง ขอบคุณครับ คุณต้าสตาร์บอกว่าพี่คชาคิดว่าทำงานแค่8 เดือนแล้วออกนี่ไวไปไหม โอ้โหถ้าถามผมซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีประสบการณ์แบบก็ไม่ได้เยอะในเรื่องของการ อาจจะคนละแบบอะผมว่ามันขึ้นอยู่กับ หลายๆปัจจัยนะครับ ปัจจัยมันขึ้นอยู่ว่าเพราะอะไรว่าทำไมเราถึงอยากจะแบบทำแค่8 เดือนล่ะมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะ Good evening ขอบคุณคุณอมพรฮะ 27ก็ไปแต่ขอเจอ21ก่อนได้ไหม ว่ากัน ขอบคุณนะครับ เพื่อนรู้จักกระชาหมดแล้วขอบคุณมากฮะ ขอบคุณคุณอมพรด้วยนะฮะ21ไปไหน ไปดู น้องชายผมมีคนครับหลงลีครับมีต่อยมวยครับ ผมไม่เคยไปดูมวยในสนามมาก่อนผมคิดว่านี่เป็นครั้งแรกอยากไปดูเหมือนกัน21ไปแน่จ้า คุณนุ้ยบอกว่ามีงานแถวอุดรขอนแก่นบ้างไหมพ่อคนต่างจังหวัดคิดถึงผมก็คิดถึงเหมือนกันครับแต่ รอหลายๆอย่างก่อนนะถ้ายังรอผมอยู่นะผมว่าในอนาคตผมว่าผมมีโอกาสแหละแต่ตอนนี้รอก่อนนะครับ เคยดูตะวันฉายปังมากว้าว Ellie good night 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 sleep tight ฉันก็อยากเจอแฟนๆต่างจังหวัดนะแต่ฉันหาโอกาสได้ไปเจอแฟนๆต่างจังหวัดไม่ได้เลยทุกคน Night night เดี๋ยวมาแป๊บนะครับ
A summer breeze is blowing, but no one holds me down. It's a slow, slow summer until one more I see your face and in the wind.
กลับมาเลย เปิดเพลงยุคอะไรคะน่าจะประมาณ1949 1950ครับ
Yeah, give me summer
คุณรันบอกว่าไปนอนก่อนนะฝันดีนะครับว่าชาฝันดีนะครับ ไหนๆนะ ไว้ว่างๆมาเจอกันอีกนะครับ สวัสดี 65 63 60 คนหรือหลาย ๆ คนนะครับ ที่เข้ามาแนะนำตัวกันก่อนนะ มาทักทายกันหน่อยนะครับ ผมคชานะครับ คุยกัน คุณหมาโง่สวัสดีครับ <laughs> รูปโปรไฟล์น่ารักจังเป็นรูปหมาเป็นรูปน้องหมา จะมี meeting อีกไหมครับ รอ meeting น่าจะเป็นช่วงเดือน 6ครับผมเป็นช่วงเดือนวันเกิดครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ชื่อคุณทำให้ฉันสงสัยมันแปลว่าช้าง Yes elephant คชาแปลว่าช้างครับ